ไป
เออตายแล้วยายอยากแก่เลยโอ้เออ
ตายเร็ว
วันนี้ก็เป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
อีกวัน
ใครอะ
เฮ้ยมาตบยายกัน
เก็บ
ตบยาย
ผมเก็บกุญแจแล้วเดี๋ยวนะ
ยายอยู่ไหนยาย
ไอเด็กโตกูได้ยินเสียงดังจากข้างบนนะเอ้
ผม
เด็กนี่
ผมหามีดก่อนผมหามีดก่อนผมหา
คุณยาย โอ้ ย
โอ้ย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 เอ้าติดบัง
มีดก่อน
คุณยายเตะไม่เป็น
โอ้ย
ยายเตะไม่เป็น ยายเตะ
ไป
โอ้ย
ดิยาย
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ไอเด็กนี
ยายเหม็นกี้ยายอะ เหม็นกียายอ่ะยาย
แม่ไปไหน
คุณยาย ทำท่าเฮียอะไรคุณยาย
อยู่ไหน ไอเด็กโอ้ยเด็กนี่ไม่ไหวแล้วนะเฮ้ยเด็กนี่ออกไปเลยไม่เรียกมึงแล้วเตะไม่ได้ผมก็งงอ้าวทำไมผมเป็นอย่างเงี้ยผมก็งง
อืม ยายยายก็อุ้ยเชี่ย ยายไปไม่ได้หรอกยายยายมีกุญแจ เฮ้ยคุณใช้กุญแจไงอะคุณตาแบบยายเป็นไร
ก็อ้าวผมผิด
อะไรหนู
คุณยายใจเย็นคุณยายใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย คุณยายปาเก้าอี้
ถอยไปหนู
โอ้ย
ไอเด็กนี่กูจะฆ่ามึง
หนีหนีตาแถบว้า
ฮือ ฮือ
หนีหนีตาแถบหนี
ฮื อโปก
เฮ้ย
โอ้บินโอ้ยบิน
เออ
โอ้ยยายเกิดโอ้ยคุณยายบ้าไปแล้วคุณ
เออ เออ
ยายมา
ยายบ้า
เอ
แล้ว
ไปแล้ว
อ โคตร เออ
ย่าบ้าเกินไปแล้วเฮลำดวน
ไม่ไหว เออมาดิ
เออโดนจับโดนจับผมโดนเคลี้ยง
มันจะออกมาไหมเออ
เนี่ย
เออ
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย เฮ้ย
เออ
โดดไม่พ้น
อืมไอเด็กโปก
แล้ว
ไปคุณเซฟไปทำภารกิจให้สำเร็จ
แม่มึงไปไหน แม่ไปไหนเออ
โอ้ย
เออเออเควียงอยู่ได้ไอ้หนู
แต่เดี๋ยวผมไม่ช่วยผมไป
เออมันนี่
เฮ้ยผมโดนอีกแล้ว
อานี่
ผมโดนอีกแล้ว
ไปนอน ยายอยากให้ไปนอนลูก
อย่าทำอุ้ย ยายไปเลย
ไปนอนไหมลูก
ยายไปเลย คุณยายไปเลยเลย นะครับไปด้วย เขาบ้าไปแล้ว
ไปหา
อุ้ย
เก็บกุญแจก่อน
แม่ไป
แต่ยายต้องตายยาย
ผมข้างเป็นหมีเลย
ไอ้
ออกมา
ตาย
ออกมาไอ้นี่ไอ้เปียกโดนกูเออ
เฮ้ย ยายมาแล้วยายมาแล้ว โอ้
ไปกินนมนอนลูกไปกินนมนอนลูก
โอ้ หลังผม
ไปกินนมนอน
ยายไม่มีนมผม
ยายไป
ลูก
ไม่เอา
เลย
ยายไม่มีนมผมไม่เอา
อุ้ย
ไปกินนมนอน ไปกินนมนอนลูก
ครับ
เออ
เอ้ย อย่าวิ่งมาแล้ว น่ากลัวมาเลย
อุ้ย ระวังระวังของใหญ่ระวังของใหญ่
ลงบ้านเมีย
เออ อยู่ไหน ไอ้เด็กพวกนี้เริ่มเสียงมันก็ยายแล้ว
ยายอยู่ข้างบนอ่ะผมอยู่ข้างล่าง เออ
เฮ้ยเด็กนี่เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
มันจะโดนเลยวะ
ย ไปกินนมนอนลูก
ทีวีสปอนมาข้างบนอ่ะ
อย่าวิ่งเล่นกันเยอะเดี๋ยวล้ม
นิดเดียวอีกนิดเดียว
โอ้ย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  อุ้ยเชี่ยคุณยายลง
อะไรอ่ะ
ออกมา เด็กนี่
ยายไม่เห็นเราหรอกยายไม่เห็นเราหรอก
อุ้ย
อือ
อุ้ยเขาพังประตูมาแล้ว
เออ
หนีแล้วคุณเซฟ
เออ เออไปนอน
เฮ้ย เฮ้ย
ไปนอนเออ
อ้ว อ้าว ผมตายแล้วอ่ะคุณ
อืม
หลานจ้าหลานรักมากินนมยายมาหลานรักเออ
ยาย นมเน่าไม่กินหรอกคุณยาย
ออกมาได้แล้วลูก
เฮ้ย เก้าองศา
ออก ออกมาได้
เอ้ยเชี่ยโอ้
อุ้ย
แล้วลูก
โห
ปาไม่โดน
ออกมา
เชี่ยคุณยายอย่าคุณยายอย่า
ลุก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 
ออกมา
คุณยาย
ไอเด็กนี่แม่ง เออเออ
โอ้ยคุณยาย
อย่างคุณเซฟ วิ่ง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 
อุ้ย
เออออกมา
อุ้ยตัว
ปิวเลยฮะ
ผมจะตายแล้ว ผมจะตายแล้วเออ
เออเออเฮ้ย
เอาหัวผมที่เดิม
เออ เออ เออ
เออโอ้ตาย
จบ
ผมไม่สนฮะผมจะออกไปเล่นฮะ
แต่เดินโคตรช้าเลย
ร้านอยู่ไหน ร้านอยู่ไหน นายคิดดีเหรอ
ผมจะออกไปเล่นฮะ ผมไม่สนฮะ
เล่นกับใคร
จอนนี่มาเถอะยายไม่กัดหรอก
ใช่ยายไม่กัดหรอกนะ
ผมจะไปเล่นฮะคุณยายฮะผมอยากออกไปฮะ
ไอ้หลานเวไอ้ยใช่หลานอยู่ไหน
ผมไม่กินนมยายแล้วฮะมันเหี่ยวฮะแล้วมันก็ขมฮะ มันไม่มี คุณยายหนูอยากออกไปเล่นแล้ว
อยู่ชั้นบน มาเร็วจอนนี่อยู่ชั้นบน ทำไงอ่ะเว้ย
โอ้ย
วิ่ง
ทำไมอ่ะโอ้ยโอ้ย
จอนนี่หลานรัก
ไม่เอาฮะคุณยายหนูจะ
จะหนียายไปไหน
บังคับยังไงวะเดี๋ยวนะ
จอนนี่จะออกไปเล่นฮะ
หาก่อน
คุณยายฮะไม่เอาฮะ
<laughs>
วิ่งวิ่งคุณยายนี่ไปจอนนี่กลัว
เสียงมันหนูเว้ย
เออ
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
วิ่งนี่
ฮะ
เดี๋ยวผมไม่อยู่แล้วที่นี่มันเหมือนคุกเลย
เงียบ
ที่นี่เหมือนคุกเลยฮะ
เอ้ย
เจอนี่ไม่อยู่อ่ะ
อย่าทำอย่างนี้คุณยายเดินไม่ได้อะไร ล็อกไงวะ
อ๋อกุญแจสีแดงเฮ้ยเขาเอาโมโลทอฟมาอ๋อโดนเผาอ๋อ
เจอนี่ไม่อยู่แล้วฮะเจอนี่ไม่อยู่ฮะคุณยายฮะ
อืม แดงแดงอยู่ไหนวะ
จอนนี่เดี๋ยวครับจอนนี่อยู่ข้างห้องในห้องข้างหน้า
แดงแดงอยู่ข้างบน
ต้องรีบเอาของไปล็อก
เออรีบเอาของเร็ว
อือ
ยายแดบไม่เอาของ
อือ
ไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้ชั่วเออ
ผมได้แล้ว
คนข้างห้องผมงงว่าเป็นเหี้ยอะไร
จะอยู่ก็อยากเคี้ยวหมาก
<chuckles> เฮ้ยจอนนี่นายมาหาฉันสิ
ไม่เอาฮะคุณยายหนูกลัวฮะ
มานี่ จอนนี่มาซะ
ไม่เอาฮะ
โทษหนักจะกลายเป็นเบา
ไม่เอาเลยฮะ
<chuckles>
มาเร็วมาเร็ว ได้เวลานอนกลางวันแล้ว
เวกี้เวกี้
ชั้นบน
ตอนนี้
ว้า
อืม
อืม
อย่านะ
เอากูตันเหว
เอ้า
<laughs> ตันเหว
ปาเร็วปาเร็ว
ว้า
เอ้ย
อย่านะไม่เอา
จับเร็วจับเร็ว
เสียงน่าเกลียด เอาเออเอา
เว้ย
เอาเอาว้าว้าไปไหนแล้ว
ว้า
อ่ะ
อย่านะ
อ่าผมหลุด map อ่ะ
เหมือนกัน เอาเอาหลุดละ
อ่าผมเล่นเป็นคุณยายแล้วหลุด map อ่ะ
ผมเอาผมค้างไปแล้ว มีใครค้างไหม
ใช่ผมเข้าบ้านไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมลองเดินเข้ากลับเข้าบ้านกันว่าจะ
เหี้ย
เกม
ได้ไหม
ผมหลุดไปแล้ว